แซ็กไม่ดีก็เลยเป่าเพี้ยน
สวยฟุ้งฟิ้งด้วยใช่ไหมแต่งมืดคาถานี่แบบ
ใช่
โอ้
ห้วยปราบจากมาบเตยนะครับโรงเรียนบ้านมาบเตยแล้วก็มาใน
ค่ะ สี
ต่อต้านยาเสพติดนะครับสีเขียว
ค่ะต่อต้านยาเสพติดสีเขียวและสีขาวนะคะ
สีขาว
อ่าเด็กรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะคะ อ่า ยาเสพติดทำลายชีวิต สังคมมืดมิดนะคะเพราะติดยาอ๋อสวยงามค่ะมีหมวกด้วยนะคะ
ครับ
นี้โอ้
อุปกรณ์เสริมต่างๆ
เยอะเลยอ c เซสซอรี่จัดเต็มมากโรงเรียนบ้านมาบเตยนะคะ ตัวเล็กแต่
แซกไม่ดีนะแซกไม่ดีเป่าไม่ค่อยออกเลย
ใจใหญ่ โอ้ชูป้ายค่ะเด็กๆชูป้าย
เออ ต้องซื้อแซกใหม่ให้
งดบุหรี่จ้า
เอาขอสปอนเซอร์ด่วนนะครับ ซื้อแซกใหม่ให้น้องฝนด้วยนะครับ
เยี่ยมค่ะลูกเยี่ยมค่ะ อ่านี่นะคะต่อด้วย
โรงเรียนบ้านคลอง
อ่าโรงเรียนคลองรังค่ะมาในชุดสีชมพูสดใส สีชมพูสดใสค่ะ
มาโรงเรียน มาโรงเรียน
คอนเซ็ปต์เราน่าจะเป็นการต้านยาเสพติดนะครับ
ค่ะมาไม่เหนื่อย
พอทางพอจะทำงานนิดนึงนะครับตอนนี้ บ้านเราเดินทาง เรามาให้
ฝนสู้ๆ
เรามาแต่งตัวเฉยๆนะครับ และตามด้วยนะครับโรงเรียนชุมชนบริษัทน้ำตาลตะวันออก
ค่ะ โอ้เป็นสีส้มค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยนักเรียนค่อนข้างเยอะนะคะนักกีฬาค่อนข้างเยอะเลยนะคะโรงเรียนชุมชนนะคะบริษัทน้ำตาลตะวันออกนักกีฬาเยอะมาก
เก่งมากเลยเด็กๆตอนนี้ยังเป่าเสียงดังอยู่เลยปกติแรงจะหมดแล้วแต่ว่ามันค่อยๆ
เข้มแข็งทีนี้แต่ละโรงเรียน
drop ลงมานะครับค่อยๆ drop จนแบบปากมันล้าหมดแล้ว เพราะว่ามันนานเกือบชั่วโมงแล้วตอนนี้
มี
เป่ามาเกือบชั่วโมงแล้วยังเป่าได้อยู่เลยนะแต่ว่าแรงจะถอยๆลงแล้ว
ค่ะ เรียค่ะเข้มแข็งเหมือนกันนักกีฬาเยอะเหมือนกันค่ะ โอ้นี่คัดมาแล้วนะคะ สวยงามนะคะ